สวัสดีครับผม เดี๋ยวดูผึ้งรังนี้ก่อนนะครับ มันใหญ่เหลือเกินนะครับผม ไม่รู้ว่าอ่อนหรือเปล่า นี่ครับผม เดี๋ยวไปดูอีกแถบหนึ่งนะฮะ สูงอยู่นะครับผม อีกแถบหนึ่งนะครับ โอเคตีได้เลยนะครับผม แต่ผึ้งไม่ได้ใหญ่เท่ากับที่ว่า ถึงปลายล่างนะครับ ผึ้งจะเป็นรูปร่างรังเห็นไหม พอดีมันผิงแดดหน่อยหนึ่งนะครับ ดูจากรูปทรงรังแล้วโอเค ใช้ได้ แต่กิ่งเล็กครับผม เป็นกิ่งกระเดานะครับ ไปลุ้นกันนะครับ มัดให้แน่นนะครับ ถ้าเป็นสาบเสือนะครับ อันนี้ผมใช้สาบเสือรวมกันนะครับผม แล้วก็มันก็มีใบยูคาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นสโหนหินแห้งๆนะครับผม ส่วนหญ้าหุ้มนะฮะ หญ้าหุ้มก็ ต้นสาบเสือนะครับ สะเดานะครับผม อันเนี้ยนะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ คือมันใช้ได้หมดนะครับ หุ้มให้มันเขียวไว้นะครับผม ไม่เกี่ยวว่าต้องใช้ใบโน้นใบนี้นะฮะ น้องๆถามกันมาเยอะนะครับ ผมก็ บางทีเราก็บอกให้ไปดูคลิปเก่านะครับ ส่วนที่รัดนี่ก็เป็นเครือยะนางนะครับผม มันจะเหนียวหน่อย กว่าเครือเถาอย่างอื่นเลยนะครับ ถ้ามีนะครับผม แต่ถ้าไม่มีก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ มัดให้แน่นนะครับผมครบเวลา เราตีผึ้งเนี่ย เผื่อมันไม่พอนะครับ ไม่พอหมายความว่าเราปล่อยควันเป็นเตาถ่านเลยนะฮะมันก็หมดไวนะครับผม เอาเข่าเนี่ยกดเข้าไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นใบตองพอประมาณนะครับ อย่าไปมัดจนแน่นจัด ตรงที่จะจุดเนี่ยนะฮะ เพราะว่ามันจุดแล้วติดโอเค เดี๋ยวมันดับ แต่ถ้าผึ้งไม่ดุโอเคได้อยู่ แต่ถ้าผึ้งดุเนี่ยเราแกะ ให้มันบานๆนะครับผม เห็นไหมผมจะมัดแน่นเลยนะครับผม เพราะบางทีเราตีนานนะครับเราก็ มัดให้มันแน่นสักหน่อยหนึ่ง ยิ่งตอกทอยนะครับผมต้องให้แน่นเลยนะครับ บางทีมันหมดก่อน ก็คือครบจะไม่พอ ง่ายๆครับผมการทำครบตีผึ้งครับ แต่มีใบตองผมก็ใช้ใบตองไปแล้วครับ ส่วนคาถาไม่มีนะครับ คาถาที่จะมาสะกดต้นไม้ตีผึ้งอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผม น้องๆถามกันมาเยอะเลย แต่เวลาเราตีเนี่ยขอนะครับผม เจ้าที่เจ้าทางเลยอันนี้มีนะครับ ก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับผม เรียบร้อยเห็นไหมฮะ อันนี้คือจะช่วงจุดตอนแรกมันจะบานเห็นไหมมันจุดแล้วมันติด อีนี้เดี๋ยวต้องมัดอีกนะครับผมอย่างนี้หลวมนะฮะหมดไวนะครับผมต้องมัดให้แน่น แต่ถ้าผึ้งต่อยเนี่ยเราสามารถเอามีดเนี่ย แกะแล้วก็ให้แหกได้แล้วก็ตั้งลงนะครับผม ให้ควันมาหาเรา มันก็จะเบาบางในการที่เราเนี่ยจะโดนผึ้งต่อยนะครับ หนึ่งสายสะพายต้องทำให้ดีอย่าให้หล่นถ้าหล่นเมื่อไหร่ ถ้าอยู่บนต้นสูงหมดท่าเลยนะลงแทบไม่ทันนะครับ มันต่อยตัวเนี่ยตัวอื่นต้องมาลุมนะครับผมเพราะมันได้กลิ่นเหล็กในนะฮะ อันนี้สำคัญนะครับผม ไปครับผมถึงเวลาลุย เนี่ยฮะครบผม ต้นเล็กก่อนครับผม ง่ายหน่อย ไม่ต้องกระดึบนะฮะ แต่ต้นอ่อนครับผม เพิ่งรู้ตัวแล้ว มดแดงอีกแล้ว ต้องจุดก่อนนะครับต้นมันหวั่น เดี๋ยวผึ้งแตกนะครับผม นี่ป้องกันแล้วก็เอาควันขึ้นไปข้างบน ใส่ต้องฟันกิ่งใช่ไหม เล็กมาก ควันโดนหลังแล้วนะแต่ยังแตกไม่หมดครับผม อย่าหักเด้อ โอ้โห ผึ้งอยู่ข้างหน้าผมประมาณไม่ถึงเมตร โอ้โห จะไหวไหม <laughs> อันนี้หักกลางต้นได้นะครับ นี่ผึ้ง เดี๋ยวลุ้นกันคงจะถึงอยู่ แต่ก็เสียวครับผม <laughs> มันหวาน เดี๋ยวขอหน้ากากลงแป๊บหนึ่ง คงจะอ่อนถ้าไม่อ่อนก็ทำรังเล็กหน่อยนึงแต่อาจจะเต็มนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน สาวถังครับผม มีดหล่นทั้งนั้น โอ้โห มีดใหญ่ว่าจะมาฟันนะครับ หล่นก็ทิ้งครับผม โอเคเต็มพอดีฮะ โอ้น้ำ ยอดเลย กิ่งนี่เอ็นไปมาเลยนะครับผม ขอครับ ตอนนี้ทำขี้ผึ้งนะฮะ โอ้โอ้โอ้เสียวครับผม <laughs> นี่รังอ่อนครับผม สุดเอื้อม อย่าขาดเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น้ำสีเดียวกับที่ผมตีสีแดงเลยนะฮะ จัดไปครับผม แกม น้ำใส่ถุงนะครับจับใส่มือมาแล้วก็ใส่ถุงนะครับไม่เปื้อนนะฮะ ถุงใหม่ตลอด มาขอโรย คนเดียวก็ต้องอย่างนี้นะเพราะว่า เราต้องใจเย็นขึ้นนะครับ แต่กิ่งรับน้ำหนักได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด และให้ความห่วงใยตลอด อย่าโค่นนะถัง หมดเลยนะไปลงครับผม สัตว์หน่อยก็ลง เมื่อกี้ยืนเก่ง <laughs> พี่มิว ไปสอบใบขับขี่นะครับผม รถยนต์นะครับวันนี้ ก็เลยไม่ได้มาด้วยแต่ก็คงไม่ค่อยได้มาแล้วเพราะว่าต้องฝึกงานนะฮะ มดเยอะฮะ ตีผึ้งมดเยอะนี่แท้วท้อนะครับผม ทิ้งได้ครับผม ถ้าใกล้ถึงนะฮะ ถ้าต่อยก็ลูด <laughs> อึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหขาด กางเกงขาดครับ ขอบคุณทุกท่าน ไปดูผึ้งกันครับผม อ่ะนี่คือครบที่ผมใช้นะครับ เห็นไหมฮะเหลือเยอะแยะนะครับผมครบไม่ใหญ่เท่าไหร่ ดีตรงที่เรามัดแน่นเนี่ย พอดีผึ้งไม่กวนมากนะครับก็ถามว่าต่อยไหมมันก็มีบ้างนะครับตามไอ้โมกนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงว่ามาต่อยโดนหน้าเราไม่โดนนะฮะหน้ากากผมต่อยไม่ได้นะครับ นอกจากว่าใครหัวใหญ่ๆแล้วไปใส่โม่งแบบมันตึงหน่อยนึงลูกมันเล็กอะไรเงี้ยมันจะรัดนะฮะ มันก็จะสอดเหล็กในได้แต่ถ้า ขนาดจัมโบ้หน่อยนึงอะไรเงี้ย กันได้ครับผมไอ้โม่งผมนะฮะขนาดโดนลุมเต็มตัวหน้าตาผมเนี่ยไม่เคยโดนสักตัวนะฮะนอกจากว่ามันมุดตามคอหน่อยนึงเราก็บี้ ถ้ามุดเข้าไปเนี่ยบี้เลยนะฮะน้องๆอย่าไปปล่อยนะครับ เพราะว่ามันเข้าหูได้นะครับผม บี้อย่างเดียวไม่ต้องไปกลัวเลยเฮ้ยจะบี้แล้วมันจะมีกลิ่นเหล็กในฟุ้งไหม ไม่ต้องไปกลัวกรณีนี้คือมันฟุ้งแล้วนะฮะถ้าลงได้มุดนะคือมันลุมยำแล้วนะครับ ที่สำคัญคืออย่าไปทิ้งครบนะฮะ เนี่ยครบ เดี๋ยวต้องดับให้ดีนะครับน้องๆก็เหมือนกันเวลาตีผึ้งก็สำคัญที่สุดคือลูกไฟนะ ยิ่งกว่าผึ้งต่อยอีกนะครับผม ผมเตือนทุกคลิปนะครับและบอกทุกคลิปนะครับผมไปดูผึ้งกันนะ ตัวอ่อนขอนะครับถือว่าเต็มผึ้งนะครับ เริ่มจะทำรังน้อยกว่าตัวซะหน่อยเพราะว่า รู้สึกว่าอาหารมันจะ เบาบางลงไปนะฮะมันรู้นะฮะผึ้งนะครับมันเลยไม่เจิมใหญ่นะครับทั้งที่โอ้โห ขึ้นไปนี่ใหญ่มากนะครับ น้ำป่าเดียวกันนะครับห่างจากรังที่ผมตีรังแดงเนี่ย 500-600 เมตร แต่วันนั้นผมไม่ได้ลุยดูทั่วนะฮะ วันนี้ตะเวนเอามอไซค์ลุยเลยนะครับผมวิบาก อีส้มผมนั่นแหละฮะขี่ลุยดูให้ถึงกึ๋นนะครับ สีน้ำนะครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด สวัสดีครับผม